คุณแล้วพัสดุฉันล่ะ
เออคุณลูกค้าฝากหยิบเองเลยนะครับอยู่ในกล่องนี้ครับพอดีผมรีบขอโทษทีครับหยิบได้เลยนะครับ
หยิบอะไรนักหนา
เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ เอ้าไม่ใช่ของฉันนี่คุณคุณเดี๋ยวก่อนฉันหยิบผิดกล่อง
โอ้โห ไหนดูสิ
น้ำตาล
พ่อคะ พ่อคะ
คิดถึงจังเลย
เหลือแค่ครึ่งชั่วโมงนะก๊อฟ
สองชั่วโมงไม่ใช่หรอ
นี่มันกี่โมงแล้วก๊อฟมาสายขนาดนี้ไม่รู้ตัวอีกยังไงก็เร็วๆหน่อยละกันเบลต้องพาลูกไปเรียนพิเศษต่อ อยู่กับพ่อนะลูกเร็วๆนะ
พ่อคะดูรูปที่หนูวาดสิคะ
ได้สิ โอ้โห ลูกพ่อเนี่ยวาดรูปเก่งจังเลยดูสิวาดหนวดให้พ่อด้วยเนี่ย
แต่แม่ไม่ชอบที่หนูวาดรูปแม่เอาแต่ให้หนูเรียนเปียโน และเต้นด้วย
ไม่เป็นไรนะถ้าหนูอยากวาดรูปเนี่ยมาหาพ่อเดี๋ยวพ่อพาวาดรูปเอง
อืมพ่อใจดีที่สุดเลย
นี่รางวัลของคนเก่ง
พ่อใจดีที่สุดในโลกเลย
แล้วนี่เป็นไงบ้างอยู่โรงเรียนมีใครแกล้งไหมเนี่ยฮะ
ก๊อฟ ทำไมให้ลูกกินอาหารขยะแบบนี้ น้ำตาลลูกปะเราไปกันดีกว่านะคะ
เบล นี่
พ่อคะอาทิตย์หน้าวันเกิดหนูพาหนูไปสวนสนุกได้ไหมคะ
พ่อนี่
น้ำตาลลูก พ่อเขางานยุ่งไว้เดี๋ยวแม่กับคุณลุงพาหนูไปโอเคไหมคะ
แต่ก็ว่างนะ
ก๊อฟ ค่อยว่ากันอีกทีนะ คนเก่งของแม่
เบลนี่น้ำตาลูก
คุณคุณ คือเมื่อกี้ฉันหยิบพัสดุผิดไปอะค่ะ
อ๋อต้องขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ผมรีบอะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ครับ
ไม่เป็นไรค่ะแล้ว ฉันมารบกวนเวลาคุณกับลูกหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกครับ แฟนเก่าผมเข้มงวดอะได้เจอลูกแต่ละครั้งเนี่ยเขาให้ผมเจอแค่สองชั่วโมงเอง
ฉันพอจะมีวิธีช่วยคุณได้อยู่นะคะสนใจไหม คุณอยู่ไหนแล้วเนี่ยแฟนเก่าคุณกับลูกคุณมารอสักพักแล้วนะ
คือผมเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยอะผมใกล้ถึงแล้วรอแป๊บหนึ่งนะคุณ โอ๊ย
เอ้าคุณ ทำไมมาช้าจังเลยอะ
ขอโทษทีนะ ยังไงก็ขอบคุณคุณมาก
ไม่เป็นไรไปรีบไปไปเขารอนานแล้ว
ก๊อฟทำไมมาสายขนาดนี้อะแล้วนี่มีหน้ามาบอกว่ารักลูกอีกเหรอ
โทษทีนะคือก็เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยอะ
ถึงเวลาแล้วอะ เราต้องไปกันแล้ว
พ่อคะ
นี่จะพาลูกไปไหนหรอ
คือเบลจะไปต่างประเทศกับแฟนนะก๊อฟแล้วก็พาลูกไปด้วย
งั้นก็ขออีกห้านาทีได้ไหม ห้านาทีนะเบล
เร็วหน่อยแล้วกันนะก๊อฟ
ลูก
คุณคะ ช่วยถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมคะพอดีตรงนี้วิวสวยดีค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ
เฮ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
พ่อซื้อเค้กวันเกิดมาให้ด้วยนะ แต่ว่าพ่อไม่ได้ระวังมันเลย
พ่อคะกินเค้กด้วยกันนะคะ
ดีค่ะ
อ๋อ กระเป๋าสวยดีนะคะซื้อจากไหนเหรอคะ
อ๋อ พอดีคุณแม่ให้เป็นของขวัญนะคะ
อธิษฐานเลยลูก อธิษฐานว่าอะไรอ่ะบอกพ่อได้ไหม
อยากให้พ่ออยู่กับหนูนานๆค่ะ
มากินเค้กกันดีกว่า
เออคุณคะโทษนะคะฉันต้องรีบไปแล้วอะค่ะยังไงขอโทษนะคะ
ค่ะขอ
อร่อยไหม
น้ำตาลคะเราต้องไปกันแล้วนะคะ
บ๊ายบายค่ะพ่อ
อย่าลืมคิดถึงพ่อนะลูก
อะไรนะคะเทนเกิดอุบัติเหตุเหรอคะ ค่ะโอ๊ย
แม่คะ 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 แม่คะหนูจะเป็นลม แม่คะ
เฮ้ยมีเด็กอยู่ในรถอะคุณ เฮ้ยหนู หนู หนู
มีอะไรหรือเปล่าคะ
มีเด็กอยู่ในรถ
นี่มันน้องน้ำตาลนี่
คุณเกิดเรื่องใหญ่แล้วอะ
หนู
น้องน้ำตาล
เด็กขาดออกซิเจนไปชั่วขณะครับ ก็เลยหมดสติไปแบบนี้ ยังดีนะครับที่มาส่งทัน ทีหลังก็อย่าทิ้งเด็กไว้ในรถนะครับ
ครับหมอ
พ่อคะ
น้ำตาลดีขึ้นแล้วใช่ไหมลูก
พ่อคะสอนหนูวาดรูปบ้านได้ไหมคะ
ได้สิ
คุณ คุณควรจะให้เวลาเขาอยู่ด้วยกันสักแป๊บหนึ่งนะคะ
นี่ต้องวาดจากหลังคาก่อนนะแบบนี้แล้วก็วาดกำแพงลงมา นี่แบบนี้
หนูวาดหน้าแต่งเอง
มาสิ
คุณเห็นไหม ว่าเขาสองคนมีความสุขกันมากแค่ไหนอ่ะ ฉันว่าเด็กทุกคนอ่ะ ก็คงอยากจะมีพ่อมีแม่คบด้วยกันทั้งนั้นแหละ น้องน้ำตาลเขาก็เหมือนเด็กคนอื่นทั่วไปอ่ะ ที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็มีแค่คุณอ่ะ ฉันว่าเวลาเนี้ยคุณควรจะให้พ่อกับลูกเขาอยู่ด้วยกันบ้างนะ
ทำไมพ่อกับแม่ถึงไม่ได้อยู่ด้วยกันล่ะคะ
ก็เพราะว่าพ่อกับแม่เนี่ยมีทางเลือกที่ไม่เหมือนกัน แต่พ่อกับแม่ก็รักหนูมากนะ
น้ำตาลคะ
ก็แค่มาดูอาการลูกอะเดี๋ยวก็รีบกลับละ ไปก่อนนะลูก
พ่อคะ อยู่กับหนูนานๆได้ไหมคะ
พ่อสัญญานะว่าครั้งหน้าพ่อจะไม่มาสายอีกจะได้อยู่กับหนูนานๆไง
อ่ะก็ เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวค่อยไปได้ไหม อยู่กับลูกก่อน
พ่อคะดูนี่สิคะ
<laughs> ไหนดูสิ คนเก่งวาดอะไรคะ น่ารักจังเลยค่ะไหนดูสิ
นี่พ่อ นี่หนู นี่แม่
ทั้งๆที่เป็นปัญหาของพ่อกับแม่ แล้วทำไมต้องให้เด็กตัวเล็กๆมาแบกรับด้วยนะ
โทษนะคะ
ค่ะ
แกเป็นใครเนี่ย